พบกับผมส้มเช้งครับ กับช่อง AC Power Channel ครับ คลิปนี้สาวก Hilux Champ ครับ สดๆร้อนๆซาโจขอมาซาโจบอกว่ารถคันนี้อยากเอาไว้ใช้บรรทุกของด้วย แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันอยากได้แบบลุยๆหน่อย จัดให้ครับ คันนี้ทำการยกสอง โช้คหน้า mono ปีกนกจากออปชั่น แหนบแอสลีฟจาก profender นะครับ แล้วก็ตรงเตงพร้อม signature จากร้านเรากันโคลงหลังจาก AC Power ครับ คันนี้ปรับเซตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้ว ยกสองกับ Hilux Champ จะขับดีขนาดไหนกับช่วงลองรถครับ เข้าสู่ช่วงลองรถครับกับ AC Power ครับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนะครับ หลาย ๆ ร้านก็ทำกันอยู่ แต่ว่าแต่ละสูตรแต่ละร้านก็ว่ากันไปนะครับ Hilux Champ เนี่ยจะเป็นพื้นฐานของรถตัวเตี้ยนะครับ จะใส่ได้เฉพาะที่เป็นกันโคลงหลังเท่านั้นซาโจบอกว่างบประมาณจำกัดด้วยนะสิ ผมก็จัดให้เป็นชุด Happy Meal ครับ เป็นชุดแบบ soft ๆชุดเริ่มต้นเอง mono หน้าหลัง ในเรื่องของสูตรล้อให้ดูก่อนเลยนะครับ ปล่อยมือได้ยาวๆตรงๆแบบนี้ สบายๆนะครับ นุ่มมากอุ้ยร้อยสี่สิบไวมากว่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะเนียนๆคอสะพานปล่อยมือได้ด้วยทางตรงนิ่งนะครับลืมบอกไปคันนี้เป็นรถช่วงสั้นนะครับ การขับขี่จะไม่เหมือนรถช่วงยาว ข้างหน้าทางโค้ง โอ้โหโว้โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ยได้อยู่นะโอ้ ตากล้องตากล้องผมถอนหายใจเลยอะ โค้งวงกลมอ่ะขับแปดสิบทีเด็ดครับทีเด็ดด้านหลังเนี่ยผมการันตีเลยนะโคตรนิ่งอ่ะมันอยู่มันไม่สไลด์ออกผมก็ต้องเลี้ยงพวงมาลัยเยอะนิดนึงแต่ว่าท้ายเนี่ยมันอยู่เลยตัวนี้ชัดเจนเลยว่าเมื่อติดตั้งกันโคลงหลังจาก AC Power ไป performance ของคุณความสมบูรณ์ของคุณของช่วงล่างของคุณจะทำให้รถมีการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมนะครับข้างหน้ายูเทิร์น กดซะหน่อย โอ้โห มันด้วยเครื่องแรงดี <laughs> ปุ๊บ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 อ๋อตูดหมัดไม่ใช่ตูดท้ายดีนะอ่า โค้งครับเป็นโค้งซ้ายหักศอกเข้าร้อยสิบยืนพื้นไว้ เติมคันเร่งหน่อย โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีซ้ายมีขวาเราก็ต้องโยกหลบกันหน่อยโอ้สถานการณ์จริงครับแต่เราก็ขับด้วยความไม่ประมาทนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยราคาไม่ได้แพงเลยเน้นประหยัด เน้นประหยัดครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Hilux Champ อยู่นะครับถ้ามีปัญหาในเรื่องของช่วงล่างการยึดเกาะถนนไม่ดีเยี่ยมหรือการทรงตัวยังไม่ดีเท่าที่ควรถ้ามีปัญหาเหล่านี้อยู่ AC Power เรามีทางออกให้นะครับสามารถโทรปรึกษาได้ทางร้าน AC Power เรามีครบหมดผมส้มเช้งกับ Hilux Champ ไปก่อนคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่จะเป็นรถอะไรฝากติดตามด้วยอย่าลืมกดกระดิ่ง subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย แบงค์แบงค์เก็บกล้องจ้าแบงค์แบงค์อ่าขวัญมีเดียเก็บกล้องจ้า